ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เสียงเพลงก็ยังอยู่กับคุณเสมอ ไม่ว่าวัยไหน โอกาสก็ยังเปิดกว้างให้กับทุกคน นี่คือเวทีที่จะรวมทุกหัวใจ ด้วยเสียงเพลงเพียงหนึ่งเดียว ไมค์ทองคำสามวัยครั้งที่ห้า วันนี้เตรียมมันไปกับหมอลำซิ่งสาวสุดฮอตหญิงลีศรีจุมพล กับเพลงใหม่ท่าเต้นสุดฮิต ผู้หญิงเท่าๆ ไปสนุกกันได้เลยครับ
ฉันต้องสวยฉันต้องรวยหรือจึงโดนใจฉันต้องรักต้องแพงต้องไฮโซแค่ไหนอาจจะเงินไม่หนักต้องทุ่มใจให้ความรักหรือว่าฉันต้องพักถอยหลังตั้งหลักสู้อีกทีฉันต้องขาวหรือว่าเทาเธอถึงชอบฉันทางเลือกทุกวันก็ไม่ค่อยมีหากมีเธอมาเป็นแฟนอีน้องคง happy ชีวิตก็คงดีดีงานดีหวานเจี๊ยบหวานใจฉันไม่ใช่นางเอกแต่ก็ ไม่ใช่นางร้ายเป็นผู้หญิงเทาเทาวัดก็เข้าเหล้าก็กินหนี้สินก็ต้องจ่ายชีวิตสู้กลับยังต้องรักษาใจไม่ใช่นางเอกใสๆไม่ใช่นางร้ายแต่ใจดี ฉันต้องสวยต้องรวยหรือถึงเข้าทีฉันต้องขาวเอวบางหรือต้องเซ็กซี่พยายามสวยแล้วก็สวยได้แค่นี้หากยังดีไม่พอจะถอยหรือไปต่อต้องทนรอต้องง้อเธอใช่ไหม ผู้หญิงเท่าเท่าผู้หญิงเท่าเท่าผู้หญิงเท่าเท่า ไม่ได้เอาแต่ใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้า ฉันไม่ใช่นางเอกแต่ก็ไม่ใช่นางร้ายเป็นผู้หญิงเทาเทาวัดก็เข้าเราก็กินหนี้สินก็ต้องจ่ายชีวิตสู้กลับยังต้องรักษาใจไม่ใช่นางเอกใสๆไม่ใช่นางร้ายแต่ใจดี ฉันต้องสวยต้องรวยหรือถึงเข้าทีฉันต้องขาวเอวบางหรือต้องเซ็กซี่พยายามสวยแล้วก็สวยได้แค่นี้หากยังดีไม่พอจะถอยหรือไปต่อต้องทนรอต้องง้อเธอใช่ไหม ฉันไม่ใช่นางเอกแต่ก็ไม่ใช่นางร้ายเป็นผู้หญิงเทาเทาวัดก็เข้าเราก็กินหนี้สินก็ต้องจ่ายชีวิตสู้กลับยังต้องรักษาใจไม่ใช่นางเอกใสๆไม่ใช่นางร้ายแต่ใจดี ผู้หญิงเทาเทาผู้หญิงเทาเทาผู้หญิงเทาเทา ไม่ได้เอาแต่ใจ เฮ้เฮ้เฮ้ เซ็งเซ็ง ชะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่พันธ์ สวัสดีแฟนๆรายการ สวัสดีท่านอาจารย์สลานะคะ คุณพี่สุนะคะ ท่านอาจารย์โน้ตค่ะ
ครับผมอ่ะผู้หญิงเทาๆประมาณไหนฮะผู้หญิงเทาๆเนี่ยไม่ดำไม่ขาว
ก็ ประมาณว่าพวกเราใช่ไหมคะ
เออ
ผู้หญิงลันลา
วัดก็เข้าเหล้าก็กิน
วัดเออใช่ค่ะหนี้สินก็
มีอยู่ท่วมตัว
<laughs> ก็คือเป็นตัวแทนของผู้หญิงสนุกนะคะ ซึ่ง
อืม
ทุกๆคนก็คงจะมีอารมณ์เดียวกันว่าเราไม่ได้ดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราก็ไม่ใช่คนเลวร้ายถูกไหมคะ
อืม เออ
อ่าผู้หญิงเทาเทาวัดก็เข้าเหล้าก็กินหนี้สินก็ต้องจ่าย
อืม
<laughs> ก็คือ
รับได้ไหมใช่ไหมผู้ชายรับผู้หญิงแบบนี้ได้ไหม
ใช่รับได้ไหม คือเนื้อเพลงมันบ่งบ่งบอกทุกอย่างเลยตั้งแต่
อืม
เริ่มต้นมาถึงต้นท่อนฮุก แล้วก็เต้นเสริงเพื่อความสุขเหมือนทุกคนก็จะมีความเครียดความทุกข์แต่ว่าเราถอดความทุกข์ออกมาเต้นเหมือนตัวแทนที่หญิงลีเป็นตัวแทนผู้หญิงล้านลาผู้หญิงเทาๆในยุคนี้ค่ะ
อืม อืม อืมเพลงนี้นี่แต่งเองด้วยเหรอพี่หญิงลีไอเดียมาจากไหนฮะไปไปได้อะไรมาฮะ
อ๋อ ก็คือเพลงนี้นะคะไอเดียนี้คือไปเห็นน้องสาวคนหนึ่งที่แกก็เป็นนักร้องมืออาชีพอยู่ที่ผับแห่งหนึ่งแล้วแกก็เหมือนแบบดื่มเหล้าด้วย
อ๋อ
แฟนๆให้พันแก้วให้แกดื่มแกก็ต้องแบบว่า
อ๋อก็ หน้าที่อะนะ
หน้าที่แกก็เลยบอกว่า
entertain ลูกค้า
ใช่แล้วหญิงก็เห็นแกโพสต์ว่าอ๋อฉันคือผู้หญิงเทาๆนะวัดก็เข้าเหล้าก็กิน
เออ
หญิงก็เลยเอาแคปชั่นนี้มาแต่งจากท่อนฮุก
คือ อืม
แล้วก็เล่าเรื่องราวตั้งแต่ต้นมาถึงตอนจบ
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของท่าเต้น
ค่ะ
อันนี้บอกว่ามีส่วนร่วมในการดีไซน์ในการออกแบบด้วยเหรอครับ
ก็ต้องขอบคุณครูชาตินะคะซึ่งครูชาติน่ะพาเต้นเพลงคาเฟอีน
อ่า
ก็ถือว่าหญิงลีก็ได้มีชีวิตที่แบบตื่นตัวขึ้นมาในเพลงคาเฟอีนแล้วครูชาติมาช่วยเพลงนี้อีกแล้วหญิงก็คิดว่ามีส่วนร่วมนิดนึงเขาก็ถามว่าเพลงนี้ค่ะท่านี้ค่ะกระแทกไปเลยค่ะผู้หญิงเทาชะผู้หญิงเทาชะเออชะ
ประสบความสำเร็จเลยนะ ครับ มีท่าไหนฮะ อ๋อ อ๋อให้มันย้ำเลย
หรือว่าจะเอาท่อนฮุกคะ
ฮุกไปไงเขา
ท่อนฮุกนี่ก็คือแบกกระสอบเลยนะคะ
ยังไงฮะถ้ามีท่าแบกกระสอบด้วย
ลำบากมากค่ะ มีด้วยค่ะท่าแรกก็คือฉันเข้ามาเลยค่ะหัวกอดค่ะกอดเขาไม่อยู่ฉันไม่ใช่นางเอกแต่ก็ไม่ใช่หยุมหัวมาเลยค่ะ
โอ้โห
เอ อว่าเป็นนางลายเลยแต่ว่าผู้ใดมาลายก่อนนี่หยุมหัวกับคืนเลยนะคะอย่ายอมให้เขาทำเราฝ่ายเดียวนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเทาๆ
วุบเลยนะ เออ เป็นไงฮะอโนต
ฮะ
ผู้หญิงเทาๆแบบนี้มีหยุมหัวด้วย
อย่างเงี้ยถ้าเป็นชีวิตจริงนะน่าคบ
ครับ
เขาจะไม่ปกปิดตัวตนว่าเขาเป็นอะไร
เออ
คุณรับได้หรือเปล่าล่ะ
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วโดยเฉพาะหญิงลีเนี่ยผมว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขของคนฟังเพลงเธอออกเพลงมาครั้งใดมันจะมีมันมันมีความสุขนอกจากเรื่องราวของเพลงแล้วท่าเต้นแล้วเสียงร้องของเธอมันดูกลมกลืนน่ะเพลงนี้ดังอีกเพลงหนึ่งแน่นอนขอให้ยอดวิวทะลุทะลวงจะกี่ล้านวิวก็เรื่องของเธอแต่ทะลุทะลวงแน่นอนครับ
ขอบคุณครูโน้ตนะคะ
พี่สุครับ
ผู้หญิงคนนี้ไม่เคยไม่มีแผ่วเลยนะเขาเรียกว่า special energy ในตัวเขานี่มีเท่าไหร่ก็ปล่อยหมดเลย แล้วมันก็จริงๆอย่างที่ป๋าว่าหนูคือสัญลักษณ์ของความสุขทุกครั้งที่เจอหญิงลีคือต้องสนุกแล้วก็สุขแล้วก็สุดจริงๆเพลงนี้มันก็ลงตัวกับความเป็นหนูมากไม่ความรู้สึกส่วนตัวนะเหมือนเหมือนยิ่งนานหนูยิ่งยิ่งร้องเพลงดีขึ้นกว่ายุคใหม่ๆมากขึ้นมันเหมือนประสบการณ์เนาะมันทำให้เราให้เราเข้าใจมากขึ้นมันเหมือนแบบร้องเพลงคมชัดแล้วก็ถึงอารมณ์
ค่ะ
ของความที่เพลงมันต้องการจริงๆก็ขอให้ยอดวิวเยอะๆถล่มทลายค่ะ
ขอบคุณพี่สุค่ะ
ครูครับ
หญิงลีไม่ควรหายไปจากวงการ เพราะเหมือนเขาหย่อนลงมาให้มันคนเพิ่มพลังให้กับวงการอยู่แล้ว โดยเฉพาะกับกลุ่มผู้หญิง เหมือนมาเป็นตัวแทนของผู้หญิงธรรมดา สุขก็บอก เศร้าก็เล่า ไม่มีอะไรปิดบัง และที่สำคัญคือเป็นศิลปินครบเครื่อง ลงตัวมากลูก เพราะฉะนั้นอย่าหยุดให้มีพลังให้มีความสุข อาจจะไม่ต้องคาดหวังอะไรกับมันมาก แต่เขาให้เราเกิดมาเป็นแบบนี้ ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด Super Energy หญิงลีศรีชุมพลครับ
ขอบคุณครูนะคะ
ครับผม เหมือนที่ทุกท่านบอกเลย นี่คือสัญลักษณ์แห่งความสุข ความสนุกสนาน ตัวแทนผู้หญิง ที่พูดตรงๆ ฉันเป็นแบบนี้แหละ เออ ฉันสนุกสนาน ฉันอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้าง อ่ะ ฝากผลงานเลยครับ พี่หญิงลี
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณครูทุกท่านนะคะขอบคุณรายการขอบคุณแฟนๆซึ่งบางครั้งหญิงก็มีความทุกข์ความท้ออยากจะถอยอยากจะกลับไปอยู่จุด เดิมเหมือนสาวชาวนานะคะแต่ว่า ด้วย ชื่อหญิงลีมันสร้างตำนานความสุขมาแล้วแล้วถ้าหญิงจะ ถอยโดยที่ไม่กลับมาสู้อ่ะ คือหญิงก็บาดเจ็บเยอะนะคะบาดเจ็บสำหรับเรื่องส่วนตัวหรือเรื่อง อะไรใดๆก็ตามหรือทำเพลงแล้วมันไม่ฟูโดนตำหนิโดนด่าโดนว่า คือเราก็มีความท้อแต่ว่าหญิงก็จะกลับมาทำเพลงเหมือนเดิมนะคะ กลับมาทำเพลงในจุดที่หญิงถนัดแล้วก็ถึงแม้ว่ากระแสตอบรับหรือว่าผลตอบกลับมันจะดีหรือไม่ดีแต่หญิงก็จะทำเพลงต่อไปเพราะหญิงรักขอบคุณทุกท่านนะคะก็
ฝากไว้ด้วยติดตามได้ที่ช่องทาง
เพลงนี้ฝากติดตามนะคะที่ช่อง Grammy Gold Official นะคะฝากแฟนๆติดตามเพจหญิงลีแล้วก็หน้าเวทีคอนเสิร์ตหญิงลีสนุกได้ทุกเวทีรวมทั้ง
อืม
ธุรกิจส่วนตัวนะคะที่ทำรีสอร์ทหญิงลีสวนน้ำอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่หญิงรักแล้วก็มีความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัวค่ะ
ครับผมขอบคุณพี่หญิงลีด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นนักร้องที่พกความสนุกและพลังดีๆ มามอบให้กับทุกคนเสมอเลยนะครับ สาวกสายแดนซ์ต้องไปเต้นตามพี่หญิงลีกันแล้วนะครับ สนุกสนานกับโชว์กันไปแล้ว มาเริ่มการออดิชั่นฟังเสียงเพลงเพราะๆกันเลยครับ กับสาวน้อยก๊อปปี้โชว์ที่อยากมาหาประสบการณ์ในการร้องเพลง ไปเอาใจช่วยกันเลยครับ
แล้วยังไม่ นอนยังไม่
ดึกแล้วยังไม่นอนใช่ไม่นอนตลอดไง
เหรอ
ไปไปตลอดเออ
ไม่ไม่ไม่น่าเชื่อใช่ไหม
เออทำไมพามาได้อ่ะ
ก็กล้ามากอ่ะผมก็บอกเอ้ยพี่เท่งอย่าเลย
เฮ้ย
พี่เท่งสวัสดีครับ
สวัสดีพี่หมื่นใช่ไหมเนี่ย
พี่พี่พัน
อยู่กี่ปีแล้ว Workpoint
โอ้หลายปีแล้วครับผม
ปีละพันก็ยี่สิบปีก็สองหมื่นแล้วเออ
สองหมื่น
สวัสดีนายห้างปลาสลิดแดดเดียวด้วยครับผมแดดกว่าเออแดดแดดเดียวมันของปลอมเออ
แหมลูกพี่เท่งเล่นด้วยกันยังไม่รู้อีก
อ๋อใช่เหรอพี่โหน่งใช่เหรอ
คนนี้แหละผมก็บอกแล้ว
โอ้โหพัน
ครับพี่
เป็นพิธีกรแล้วลืมพี่เท่ง
อ๋อไม่ลืมแต่ว่าพี่เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แล้วใครอ่ะน้ำเหมือนน่ะ
เท่งน้อย
เท่งน้อย Enjoy Show สวัสดีครับ
อ๋อ
อ๋อเท่งอ่ะแล้วไปไงมาไงวันนี้มากับนี่ลูกสาวป่ะ
ใช่ค่ะ
เอาแนะนำตัวหน่อยลูก
แนะนำตัวหน่อยนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงอนันตคุณน้อยคำชื่อเล่นชื่อว่าน้องเบล อยู่ป สาม ค่ะ อายุแปดขวบค่ะมาจากโรงเรียนวัดเกิดการอุดมอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะ
ฉะฉาน
แถวนี้เองอยู่แถวนี้ไปร้านบะหมี่ผมมาแล้ว
เป็นยังไงไปร้านบะหมี่เป็นไง
กินบะหมงบะหมี่ผมมาแล้ว
เป็นไงลูกไปกินมาแล้ว
กลับบ้านนานมากเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
แวะปั๊มค่ะแต่กระทั่งรถเลยค่ะ
เฮ้ย อย่าไปอ้ำอย่างนั้นดิ
ถ้าแวะปั๊มเนี่ยผมยังไม่ใส่ใจเท่าไหร่นะ แต่กันทั้งรถ
แวะหลายปั๊มมากวันนี้แก้ตัวปลาสลิดแดดกว่า
อันนั้นอันนั้นไม่หยุดอันนี้จะไม่หยุดไม่หย่อนเลย
เด็กคนนี้แปลกนะครับเด็กคนอื่นเกิดมาร้อง
อ้วอ้ว
ข้างบ้านร้องโวโวเย่เย่แต่เด็กคนนี้
สวัสดีครับพี่น้อง
เพื่อชีวิตเพื่อชีวิต
เอาปล่อย
เข้าล็อกแล้วครับ
เออ
อ่า
พี่เท่งน้อยก็คือน้องก็เขาไปโชว์กับพี่เท่งด้วยไหม
ไปครับไปวงใหญ่วงเล็กก็ไปฮะวงเล็กก็คือจะมีพ่อแม่ลูกเป็นเหมือนสไตล์อ้ายจรันกับเอื้อยสุนทรีแล้วก็วงนกแลทั้งอัลบั้มแล้วก็เพลงเด็กดอยใจดี
ก็คือเป็นก๊อปปี้โชว์
ก๊อปปี้โชว์ชุดชุดเล็กชุดใหญ่ก็จะมี
ชุดเล็กชุดเล็กมีสามคน
ครับผม
พ่อแม่คุณแม่มาไหมวันนี้
คุณแม่อยู่ไหนนะ
อ๋อนี่คุณแม่
คุณแม่เขามาหรือเปล่าเขา
อ่าขอเชิญคุณแม่ คุณแม่
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
ไม่ดูการ
สวัสดีครับ
ไม่ดูการแต่งตัว
คนโน้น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 คุณแม่เขาอยู่ตรงโน้น
เราไปพาเข้ามาเอง
เออ นั่นคุณแม่คุณแม่นะครับ
สวัสดีครับคุณแม่
นี่ก็เป็นคอนเซปต์ที่เราเล่นเพลงเหนือนะฮะเพลงเหนือเพลงไอ้จรัน
อันนี้ชุดโชว์ชุดเล็ก
ครับผม
ก็จะไปคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
แต่เห็นครอบครัวนี้นะผมบอกว่าเขาเขาขยันทำมาหากินนะ
อืมน่ารักอ่ะติดต่องานไหนครับพี่เท่งน้อยฮะ
ก็เข้าไปใน YouTube เท่งน้อย Enjoy Show นะครับผม
อ่าใครสอนระหว่างคุณพ่อคุณแม่
สอนทั้งสองคนเลยค่ะ
อ่ะพร้อมร้องหรือยังวันนี้
พร้อมแล้วค่ะ
ร้องเพลงอะไรครับ
เพลงหนุ่มดอยเต่าค่ะ
โอ้
ต้องมีด้วย
อ่าต้องมีด้วยนะ
ต้องใส่นี่ไหมลูกต้องใส่ไหมหรือว่าเป็นอุปสรรคอะไรไหมครับ
หนักไหมลูก
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะ
เป็นอยู่ในโชว์ของเขาเลยอ่ะหนุ่มดอยเต่าเชิญครับ
ดอยเต่าบ้านเฮากันดานหมู่เฮาจากบ้านไปหางานทำ ทำงานซะเบียหางานลำบากเหลือเกินดักแดดหน้าดำทนอนหนักเบาเช้าคำ ทนอนหนักเบาเช้าคำมาแสนชอบช้ำทำงานหาเงิน ไอ้หนุ่มดอยเต่ามาเศร้าผู้จอยกุดมากุดปอยมันน้อยจ่อยแต่เล้าแต่ก่อนบ้านเฮาได้เต่าเบิดมาลำบากนักหนาน้ำตาเฮาลอยพอถึงหน้าฝนมันหนมีกรรมให้นาที่ทำน้ำท่วมทั่วป่วยอดอยากแต่เราได้เต่าเฮานี้เอ็นดูน้องปี้จะไปปึ้งป่วยพอถึงหน้าหนาวก็หนาวก็เน็บเดือนหกเดือนเจ็ด ก็หาละจ่อยหน้าแรงแห้งน้ำจะทำจะดอยจะไปที่หน่อยน้ำกินบะหมี่ ดอยเต่าบะเดียวเจริญถ้าพี่หางานมวนอกมวนจอย ทางการคำจุนพัฒนาทำให้ให้หน้าน้ำตาใสสบายหนทางลาดยางมาตอย หนทางลาดยางมาตอยบ้านป่าบ้านดอยไฟฟ้ามาถึง ดอยเต่าบ้านเฮาบ้านเดียวหมูเห่าเก็บเกี่ยวเข้าปลาอาหารอยู่ดีกินดีน้องพี่สัมหารเข้าปลาอาหารสมบูรณ์บุญผล รัฐบาลช่วยเหลือผู้คนบ่อับบ่จนทุกคนม่วนจอยป้อนแบ่งที่ดินทำกินให้นาเลี้ยงปูเลี้ยงปลาปลูกผักปลูกหมอยพี่น้องหมู่เฮาจากดอยต่อไปขอฮือขจายปิ๊กบ้านเสียเด้อ ดอยเต่าบาเดียวเจริญสเปียหางานมวนอกมวนจอย ทางการค้ำจุนพัฒนาทำให้ให้หน้าน้ำตาใสสบายหนทางล ลาดยางมาตอย หนทางลาดยางมาตอยบ้านป่าบ้านดอยไฟฟ้ามาถึง
ชื่นชมน้องเบลลูกเก่งมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำมาหากินไม่อาย แล้วก็อนาคตเขาจะเก่งแน่นอน แล้วก็เอาตัวรอดได้เหมือนแบบเหมือนสู้ตั้งแต่เด็กนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็ปลูกฝังให้เขารู้จักช่วยทำมาหากินเก่งมากเลยลูก
ค่ะ
ส่วนเรื่องการร้องเพลง วันนี้มันเป็นลักษณะเป็นการโชว์เหมือนก๊อปปี้โชว์ป้าสุไม่แน่ใจว่าเวลาร้องเพลงแบบในทางอื่น ไม่รู้ว่าน้องเบลเคยทำเคยร้องหรือเปล่าลูก เคยไหม
เคยค่ะ
เคยใช่ไหมอืมจ้ะเพราะเวทีประกวดมันต้องมีแบบมันต้องมีเพลงอย่างนั้นด้วย ต้องร้องให้หลากหลายนะลูกนะ นะคะพื้นฐานดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ
ขอให้โชคดีค่ะ
วันนี้การร้องของน้องเบลครูชอบนั่นแหละลูก การที่เราอยู่กับมืออาชีพ การไปกับจังหวะ ความสุขในการแสดงออกความมั่นใจมันมีครบหมดเลย ที่เหลือนอกนั้นก็คือฝึกให้มันเก่งกว่านี้ ให้มันใช่มากกว่านี้ ซึ่งครูมองว่าไม่เป็นปัญหาสำหรับน้องเบล ชื่นชมนะลูก เก่งมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีนะ ผมพ้องต้องกันเลยว่ามันน่าชื่นชมอะครอบครัวบันเทิง ใครมีงานมีการบันเทิงงานเลี้ยงงานอะไรติดต่อได้นะ เพราะเท่งน้อย Enjoy Show เนี่ยผมรู้จักมานาน เขาเป็นคนดีด้วยทำมาหากินด้วย สนับสนุนกันนะฮะ เบอร์โทรจะติดต่อเนี่ยขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ แล้วก็โทรไปติดต่อกัน พร้อมกันครับ
ครับ
ผ่าน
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 ครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
มาเปิดประสบการณ์ครั้งแรกก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ เก่งมากๆเลยนะครับน้องเบล